เจ้ามือวันนี้นะคะ
เอ้ยไม่ผมอยากเลี้ยงโอมากาเสะแต่ว่าเบสบอกอยากกินพิซซ่า
เอ้าไม่บอกไม่ได้บอกว่ากูไม่กินพิซซ่า
เอ้ามึงบอกอยากกินพิซซ่าไงบอกเอาอะไรก็ได้แนวนี้ช่วงนี้
เอ้าไอซิมตรงนี้กินกับโอมากาเสะดีกว่า
เออเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันรอบหน้า โอมากาเสะชิวๆเว้ย
เออเจ้ามือ
ใครเลี้ยงเบส
ซิมเลี้ยง
ซิมเลี้ยงเหรอ
ซิมเลี้ยงเราเพราะว่าเรามาอยู่เป็นเพื่อนซิมใช่ไหมคะ
อยู่คืนนึง
ใช่ <laughs> อยู่ด้วยให้กูนอนด้วยเปล่า <laughs> มีคนเมา
เบส เบส เฮียอย่าให้แฉที่กูเจอมาวันนี้ เบสอย่าพูดดิ
เดินไปโอ้มีคนจะ
ซื้อให้เลยครับผมเอาไปเลย
โอ้โห
ของเล่นของเล่น
ปีใหม่เขาแจกของให้ทุกอย่าง
จับฉลากจับฉลากเอาไปเลยเอาไปเลยเอาอยากได้อะไรหยิบไปเลยครับผมเอาไปเลยมึงอยากได้อะไรเอาไปเลยบ้านกู
ทิ้งทุกอย่างในบ้าน
เอาไปเลย เอาไปเลยเฮียทรัพย์สินไม่สำคัญ
เนี่ยยัง
มีคนเมามึงเมากว่ากูอีกอ่ะ มึงไม่เมาอ่ะ
โอ้โหบังคับในบ้านด้วยล่าสุด
สตาร์ทยังไงวะ ไม่ได้เรื่อง
โบ๊ทพี่ซิมให้นะพี่ซิมให้เดี๋ยวให้โบ๊ท
ให้
นี่